ระวังเปลี่ยนโบเวอร์แอร์แล้วไฟไม่ลดก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาพูดถึงปัญหาที่เราเคยเจอนะ อันนี้ปัญหาส่วนตัวที่เราเคยเจอเลยในการเปลี่ยนโบเวอร์แอร์นะครับ จากกรณีที่เราเคยไปทำการเปลี่ยนโบเวอร์แอร์โบเวอร์แอร์คืออะไรโบเวอร์แอร์ก็คือพัดลมตัวที่เป่าไอเย็นออกมาหาเรานี่แหละนะอ่า โบเวอร์แอร์มันสึกมันพังถ่านมันหมดอ่าพอถ่านมันหมดแล้วทีนี้เราก็ทำการ ซ่อมระบบแอร์ทั้งหมดเลยนะอ่าเอาไปให้ช่างเขาเปลี่ยนนะก็ไม่ได้บอกนะว่าที่ไหนนะอ่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่นานมาแล้วล่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันมีปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ว่าเราไปเปลี่ยนโบเวอร์แอร์มาแล้วใช้งานไป บางทีก็อาทิตย์หนึ่งบางทีก็เดือนหนึ่งหรือบางทีก็อาจจะ สองสาม เดือนเกิดปัญหาขึ้นครั้งหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรนะหลังจากที่เราไปทำการเปลี่ยนโบเวอร์แอร์มานะอ่าก็โบเวอร์แอร์ก็ตัวนี้แหละนะเวลาที่เราไปเปลี่ยนโบเวอร์แอร์มาแล้วผลปรากฏว่า ฟิวส์ไม่ขาดแต่ฟิวส์เปื่อยอ่าฟิวส์ไม่ขาดแต่ฟิวส์เปื่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สายไฟร้อนนะพอสายไฟมันร้อนเราก็เอาไปถามเคลมไปถามอะไรกับทางร้านเขานั่นแหละนะพอเราไปถามเคลมก็เขาก็บอกว่า อ่าปกติปกตินะเขาก็บอกว่าให้เราเพิ่มสายกาวให้มันใหญ่ขึ้นเห็นไหมไอ้สายมากับตัวมันเนี่ยตัวเล็กๆเองแต่เราก็มาเพิ่มสายกาวขึ้นเนี่ยทั้งขันลงตัวถังทั้งต่อไปที่ขั้วแบตนะอ่าสายกาวก็เพิ่มแล้วทีนี้สายไฟเราก็เพิ่มขึ้นมาให้ขนาดเส้นใหญ่กว่าเดิมอีก นะอ่ะพอเราเพิ่มขึ้นมาทุกอย่างแล้ว อาการก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือสายไฟมันร้อนร้อนจนอ่อนตัว แล้วฟิวส์มันเปื่อยนะสำหรับโบเวอร์แอร์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละอีกปัญหาหนึ่งที่เราไปซ่อมแอร์มา แล้วมันเกิดปัญหาไฟไหม้รถได้อันเนื่องมาจากโบเวอร์แอร์อ่าเท่าที่ถาม เท่าที่ไปถามไป หาข้อมูลนะไปหาข้อมูลจากอ่าไม่ใช่เพียงแค่ร้านแอร์นะไปหาข้อมูลจากร้านไดนาโมร้านที่เขารับพันไดอะไรเนี่ย เขาบอกมาว่าอันนี้มันเป็นอาการน็อกรอบมันกินกระแสเยอะเกิน พอมันกินกระแสเยอะเกินเนี่ย มันก็เลยทำให้อ่าสายไฟมันร้อนฟิวส์มันเปื่อยนะไฟมันวิ่งผ่านฟิวส์เยอะ ฟิวส์มันก็เลยเปียเอ่อเปื่อยนะไม่ว่าเราจะทำการเปลี่ยนชุดซองฟิวส์เป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะมันก็ยังคงเปื่อยอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยทันทีทันใดบางทีอาทิตย์ต่ออาทิตย์มันเกิดปัญหานะอาทิตย์ละครั้งบางทีก็ข้ามไปเป็นเดือนเกิดปัญหาครั้งหนึ่งฟิวส์เปื่อยครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านนะอาที่กล้าพูดก็เพราะว่า ไอ้โบเวอร์แอร์ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวที่เราถือเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นพอเราทำการเปลี่ยนโบเวอร์ตัวนี้ออกปัญหานั้นหายไป ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย นะครับเพื่อนๆพี่น้องนะดังนั้นคนที่จะทำการ ฟังดีๆนะคนที่จะทำการ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนโบเวอร์แอร์เนี่ย อ่าให้คิดดีๆนะ blower แอร์ ตัวนี้ตัวที่เขามาใส่ให้เราเนี่ยอ่ะเอาหล่นหล่นหล่นขายิ่งไม่ดีอยู่ อ่าตัวที่เขามาใส่ให้เราอ่ามันจะเขียนไว้ระบุไว้อยู่ว่า ใช้ไฟกี่แอมป์นะเดิมที เดิมทีที่ตัวรถเนี่ยมันจะกินไฟอยู่ประมาณแปดแอมป์อ่าตัวที่ติดรถมามันจะกินไฟอยู่แปดแอมป์อ่าแปดแอมป์เนี่ยเขาจะใช้ฟิวส์สิบแอมป์ อ่ากินไฟแปดเขาใช้ฟิวส์สิบแต่ตัวเนี้ยกินไฟเท่าไหร่กินไฟสิบสี่ กินไฟสิบสี่แอมป์ ยังไงล่ะเราต้องใช้ฟิวส์สิบห้าแอมป์ถูกต้องไหม ทีนี้การที่เราไปใช้ blower แอร์ขนาด ห้าพัน ถึง หกพัน รอบที่มันโตกว่ามาตรฐานของตัวรถเนี่ย คิดไหมว่าสายไฟมันจะรองรับการไหลของกระแสไฟได้หรือเปล่า แน่นอน blower มันแรงขึ้นลมมันก็จะแรงขึ้นการกินกระแสการไหลของสายไฟ อาการไหลของกระแสไฟมันก็ทำให้สายไฟมันร้อน นี่อีกปัญหาหนึ่งนะที่จะทำให้อ่าเวลาที่เราไปทำการเปลี่ยน blower แอร์เนี่ยแล้วเกิดปัญหาเรื่องของอาการ สายไฟร้อนสายไฟไหม้เนี่ยนะเราเราเจอมาแล้วดังนั้นก็เลยทำคลิปมาบอกเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเวลาที่เราไปเปลี่ยน blower แอร์ควรจะใช้ขนาดเท่าเดิม standard อ่าถ้าเขาระบุมาว่า สามพันเก้าร้อย รอบคุณก็ต้องใช้ สามพันเก้าร้อย รอบเหมือนเดิมเพราะว่า สายไฟของคุณมันก็เป็น standard แต่ถ้าคุณไปใส่ blower ที่ใหญ่ขึ้น คุณต้องไล่ในวงจรไฟอ่ะคุณต้องไล่สายไฟใหม่แล้วล่ะว่าสายไฟของคุณมันรองรับ การไหลของกระแสไฟ ที่เยอะกว่าเดิมได้หรือเปล่า นะครับฟิวส์คุณก็ต้องใส่ ขนาดที่สูงกว่าเดิมนะครับทุกท่านอันนี้ก็อ่ะบอกไว้ตามนี้ก็แล้วกันเพราะว่าเขาจะมีระบุอยู่นะอ่ะอันนี้เปลี่ยนมาแล้วตัวนี้ตัวนี้เป็นของรถยนต์คันเก่าของเรานะที่มันเกิดปัญหานะหลังจากเราเปลี่ยน blower ตัวนี้ออกใช้มาอีกสิบกว่าปีก็ไม่เคยเกิดปัญหาเลยนะครับทุกท่านนะอ่านะครับนี่ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังพอดีไปรื้อจัดของก็เจอ blower ก็มานั่งคิดได้ว่าเออ blower ของเราเนี่ยมันเคยเกิดปัญหาก็คือ เปลี่ยน blower มา เปลี่ยน blower มาแล้วทีนี้เกิดปัญหาฟิวส์มันเปื่อยสายไฟมันร้อน อ่าฟิวส์เปื่อยนี่มันก็ เป็นควันเลยแหละเนาะ ทีนี้ ฟิวส์มันเปื่อยฟิวส์มันก็อ่าสายไฟมันก็แยกตัวจากกันระบบมันก็ไม่ทำงาน เราก็ได้กระโดดรถอยู่ สามสี่ ครั้งนะเพราะว่ามันเหมือนไฟจะไหม้รถก็ ดึงเบรกมือเปิดประตูก็โดดรถอยู่ สองสาม รอบก็ไปเปลี่ยน blower ตัวใหม่อ่าเอาตัวใหม่ใส่ก็ใช้งานมาเป็นสิบกว่าปีแหละก็ไม่มีปัญหาจนขายรถคันนั้นทิ้งไป นะครับทุกท่านอันนี้ก็ฝากเป็นแนวคิดฝากเป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันนะว่า ให้ศึกษาว่าโบเวอร์ตัวเดิมอยู่ที่รถของเรา มันกินไฟกี่แอมป์ มันใช้กี่รอบ ให้เอาสเปคเดิมอย่าไปแปลงสเปคเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเราไปแปลงสเปคปั๊บสายไฟในตัวรถของเรารถเราเก่าด้วย รถเราเก่าสายไฟมันก็ย่อมต้องเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานถูกต้องไหม อ่า ทีนี้ <coughs> พอเราไปแปลงโบเวอร์ให้มันตัวใหญ่ขึ้น กินกระแสไฟมากขึ้น การไหลของกระแสไฟจะทำให้สายไฟมันร้อน และมันก็จะเปื่อยก็จะช็อตก็จะไหม้ในที่สุดนั่นเองนะครับ เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้กับเรื่องของโบเวอร์แอร์สวัสดีทุกท่านครับ